โอเคครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ หรือสจลนั่นเองก็จะมีงานเกษตรเจ้าคุณทหารแฟร์อยู่ครับ นี่ครับเป็นงานขายสินค้าทางเกษตร ที่ตั้งอยู่ด้านหน้าคณะอุตสาหกรรมอาหารและคณะเทคโนโลยีการเกษตรนะ ก็เรียกได้ว่าหลังข้ามสะพาน นี่ หลังข้ามสะพานข้ามคลองประเวศบุรีรมย์มาครับจากถนนลาดกระบังครับเราก็จะเจอเลยนะ เข้าถึงได้ง่ายครับมีลานจอดรถหน้าอาคารหอประชุมใหญ่ที่เป็นที่รับปริญญานะ ก็จะขายสินค้าทางเกษตรแล้วก็ สินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็ดอกไม้อะไรต่างๆมากมายครับ เป็นงานประจำปีหกเก้านะ ได้มีโอกาสมาก็เก็บบรรยากาศคร่าวๆครับนี่ครับเข้ามาบรรยากาศก็สบายๆนะมีสระน้ำแล้วก็น้ำพุอยู่ด้วยนะ นี่ครับก็ ร่มรื่นนะ นี่ครับออกมาก็จะมีร้านขาย พืชผักมาแต่ไกลเลยนะครับผมร้านขายต้นไม้อะฮะ นี่ครับ มะยมทุนก้าอะไรต่างๆครับก็เพียบเลยนะ เดี๋ยวนอกจากเรามาดูงานพวกนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูร่องรอยทางประวัติศาสตร์กันด้วยนะ นี่ครับก็เป็นเครื่องมืออาหารทางการเกษตรนะ เหมือนเขาจะเตรียมมีพิธีเปิดหรือเปล่านะไม่แน่ใจ เห็นว่าตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์เจ้าคุณทหารครับไว้รำลึกถึงผู้สถาปนามหาลัยเนาะ อีกจุดใหญ่จะมีจุดหนึ่งก็คืออุทยานพระจอมเกล้าครับที่เคยพาไปแล้วนะจะอยู่ด้านหลัง อันนี้ผมยังไม่เคยพามานะ เนี่ยตรงเนี้ย ไปดูประวัติกัน ก็เป็นของเจ้าพระยาสุรวงศ์ ไวยวัฒน์ครับวรบุญนาค นามเรียกขานโดยพระเจ้าคุณทหารครับได้รับพระราชทานนามจากรัชกาลที่ห้าว่าเป็นเจ้าพระยาสุรวงศ์ไวยวัฒน์ พิพัฒนศักดิ์ครับ ก่อนนี้ก็คือประวัติคร่าวๆนะอีกฝั่งหนึ่งน่าจะเป็น ที่มาของการสถาปนามหาวิทยาลัยแห่งนี้ครับ นี่ครับก็เป็นรูปของพระองค์นะ ก็มีที่กราบสักการะเพียบเลยนะ นี่ครับเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญของมหาวิทยาลัยนี้ ถ้าเทียบกับฟิลมหาลัยผมผมก็คือศิลปากรก็คืออาจารย์ศิลป์นะฮะถ้าธรรมศาสตร์ก็อาจารย์ปรีดีพนมยงค์ ก็เรียกได้ว่าแต่ละมหาลัยก็จะมีบุคคลสำคัญที่เป็นอนุสาวรีย์ ตามแต่ละมหาวิทยาลัยนะ นี่ครับคืออนุสาวรีย์เจ้าคุณทหารครับ เป็นการออกแบบและปั้นเพื่อเป็นดำริรำลึกถึงการสถาปนามหาวิทยาลัยแห่งนี้ที่มีองค์ท่านเป็นกำลังสำคัญครับ หรือเขาเรียกว่าอนุสาวรีย์เจ้าคุณทหารเนาะก็ทุกวันครบรอบก็คงจะมีพิธี วางพวงมาลารำลึกครับตรงนี้ก็เป็นสวนป่านะ อ๋อเป็นสวนเล็กๆเนาะ ไม่ได้ใหญ่มากครับ ก็ชิดกับลานจอดรถหน้าหอประชุมเลยนะ หอประชุมนี้ใหญ่มากนะ ปกติก็เดินเชื่อมกันได้ครับแต่ตรงนี้ก็จะไปติดกับ ร้านค้านะ เพราะว่าเขามีงานนะฮะ เดี๋ยวต้องเดินวนกลับไปทางเดิม ก็ตรงไปตรงนั้นก็จะเป็นทางรถไฟสายตะวันออกครับ สามารถเชื่อมกันได้ครับก็ไปตลาดหัวตะเข้ อีกทางหนึ่งได้ครับแล้วก็คณะอื่นๆนะของทางมหาลัยครับเดี๋ยวเราไปต่ออีกโซนหนึ่ง โอเคครับออกมาอีกจุดหนึ่งนะตรงนี้ก็จะเป็นถนนที่มีการวาดเป็นงานศิลปะแบบดอกไม้ครับ ตั้งตามพื้นนะน่าจะเป็นงานอาร์ตแบบสามมิติเลยนะครับก็เรียกได้ว่างดงามมาก พอดีเขามีงานเขาเลยตั้งเต็นท์ไปด้วยครับก็เรียกได้ว่า ดีเนาะจะได้เดินแบบไม่ร้อนมากครับ ถ้ามาวันธรรมดานี่น่าจะร้อนจุกๆเลย แบบที่ไม่มีงานอะไรฮะนี่ครับก็จะมีศาลพระภูมิอยู่นะ ก็โซนหลังจากนั้นก็จะเป็นโซนร้านขายของกินอะไรทั่วไปแล้วนะครับผม ส่วนพืชผลทางการเกษตรก็จะขายตรงนี้ นี่ครับก็มีดอกไม้ น่าจะอยู่โซนหน้าอนุสาวรีย์เจ้าคุณทหารเท่านั้นนะฮะ อันนี้เป็น ของประมงนะยังไม่ได้มาขายอะไรครับ ว้าวตรงนี้ก็จะเป็น กระบองเพชร แล้วก็เอานี้เป็นนิทรรศการนะปฏิบัติการเลี้ยงกุ้งกุนดำนะนี่ครับก็เป็นหนึ่งในกุ้ง พันธุ์หายากเนาะที่ทางมหาลัยเขาเลี้ยงเอาไว้ครับ เดี๋ยวดูพักหนึ่งเนาะ นี่เขามีสองตัวนะ ก็เรียกได้ว่าเป็น มหาลัยก็ มีส่งเสริมการเลี้ยงที่หลากหลายครับ เนื้อสัตว์น้ำครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นชมรมภูมิปัญญาไทยถิ่นลาดกระบังครับของ พจน์พิทยพัฒน์ครับ นี่เลย อ๋อพจน์พิทยพยัญนะขอบคุณมากครับ
เอาเป็นนักข่าวเหรอคะ
อ๋อทำ YouTube นิดหน่อยครับก็เลยมาถ่ายเก็บบรรยากาศไว้ครับ
อ้าวแล้วเนี่ยเนี่ยค่ะป้ายนี้ยังไม่อ่านเลยค่ะ
อ๋อร่วมอนุรักษ์พยากรณ์ตำราตรีภพครับก็ประชาสัมพันธ์นะ
อ่า มีพบเป็นตำราของพระจอมเกล้ารัชกาลที่สี่
อ๋อนี่ครับตำราพระจอมเกล้ารัชกาลที่สี่นะฮะ
ค่ะ
โอเคครับขอบขอบคุณมากครับมาเดี๋ยวคลิปก็น่า
ไม่สัมภาษณ์บ้างเหรอคะ
อ๋อพอดีพอดีพอดีต้องรีบไปครับ <laughs> ขอบขอบคุณมากครับ โอเคครับก็มีโอกาสได้คุยกับป้าป้าเพิ่มเติมนะ แต่ว่าด้วยความที่เวลาผมก็ค่อนข้างมีจำกัดนะผมก็เลยรีบออกมาก่อนครับ ไปไปกันต่อขอโทษครับ ก็จริงๆก็น่าน่าคุยเหมือนกันนะเพราะว่าช่องเรายังไม่มีคอนเทนต์สัมภาษณ์แบบนี้นะครับแต่ว่า เสียดายเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าฮะเพราะว่า เวลามีน้อยครับ วันนี้ผมอยู่เย็นไม่ค่อยได้นะ เดี๋ยวเรา ผมว่าจะไปปิดส่วนนี้ก็คือจะขึ้นไปข้างบนหน่อยนะ นี่ครับตรงร้านพันไทยคอฟฟี่อ่ะ โอ้มีมีมีน่าจะแพะไม่ก็แกะนะ นี่ อ๋อก็มีฟาร์มอะไรเลี้ยงสัตว์อะไรก็เป็นกระต่ายอะไรก็จะยาวมาถึงนี่เลยนะครับผม นี่ครับ มี น้องน้องน้องอยู่ด้วยนะ น่ารักมากอ่ะ อุ๊ยโทษทีครับ นี่ครับก็แพะกับแกะครับก็จะสามารถเล่นกับกระต่ายได้ตรงนี้นะ ก็ก็จะมีทั้งเกมสาวน้อยตกน้ำกับบ้านผีสิงครับซึ่งน่าจะเปิดช่วงเย็นๆ โอเค อาคารฝึกฝีมือคณะเทคโนโลยีการเกษตรครับ มีชั้นลอยขึ้นไปได้นะ เดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่า เขาให้เป็นแบบ exclusive เฉพาะ นักศึกษาหรือเปล่าอ๋อมันจะไม่มีกล่าวถึงนะ อ๋อเป็นจุดชมวิวอย่างนี้เลยนะ เห็นไปถึงอาคารหอประชุมเลยครับ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนเนาะ เป็นบรรยากาศข้างบนครับ ครับก็ตัดมาจาก ทางงานเกษตรแฟร์นะฮะอันนี้ เรามาดูรถไฟกันนะที่สถานีหัวตะเข้ขบวนสามเก้าศูนย์ชุมทางฉะเชิงเทรากรุงเทพครับ ก็มีคนรอขึ้นรถกันเพียบเลยนะ จะเข้าทางหัวลำโพงครับ นี่ครับก็หลายๆคนก็เข้าเมืองนะจากลาดกระบังก็ รีบๆขึ้นเนาะ รถกว่าจะมาอีกทีก็สี่โมงเลยนะ นี่ครับก็ทยอยขึ้นไปกันหมดแล้วนะจากคนที่พลุกพล่านนี่ หายหมดในช่วงพริบตาครับ แต่ก็จะมีบางส่วนที่ลงนะ ก็ดูจากเวลาคลิปก็จ่อประมาณเสียนาทีเลยนะครับให้เวลาขึ้นรถกัน ระฆังให้สัญญาณครับรถไฟก็จะออกแล้วนะ ผมเคยพามาดูรถไฟรอบนึงครับอันนั้นดูจาก ฝั่งของพระจอมเกล้านู่นเลยนะอันนั้นเป็นรถขนสินค้า ตอนนี้ได้มีเวลามาดูรถโดยสารนี่เลยนะ ผมเองเคยมีโอกาสนั่งจากกรุงเทพมาทางลาดกระบังเช่นกันครับ นี่ครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพครับเข้ากรุงเทพนะ ไปแล้วครับบรรยากาศสถานีก็กลับมา เงียบเชียบอีกรอบหนึ่งครับ ก็สถานีหัวตะเข้ครับหนึ่งในสถานีรถไฟสายตะวันออก ด้านข้างๆที่มีพงที่มีทุ่งหญ้าเนี่ยขึ้นไปแล้วนะครับเตรียมสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะจากดอนเมืองไปทางสนามบินอู่ตะเภาเข้าชลบุรีพัทยา ปัจจุบันยังไม่มีข่าวข่าวการสร้างเพิ่มเลยนะนอกจากเคลียร์พื้นที่เอาไว้ครับก็ต้องติดตามต่อไป หัวตะเข้ก็เป็นหนึ่งในย่านสร้างสรรค์ครับที่ผมเคยพามาเดินตลาดหัวตะเข้ หลายรอบพอสมควรนะ นี่ครับก็สามารถปั่นจักรยานเดินทางได้นะ เป็น bicycle way เลยครับ ก็แนะนำเส้นทางกันนะ โอเคครับก็ จบไปแล้วนะกับคลิปมาลาดกระบังรอบนี้นะครับก็ คร่าวๆประมาณนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับสวัสดีครับ